รีวิว Honda Phantom นะครับ คันนี้รถปี 49 นะครับ เป็นรุ่นกุญแจบนนะครับ ปกติมันจะมีครอบโช้คนะครับ แต่ตัวนี้โดนถอดไปนะครับ คันนี้กุญแจบนนะครับ รถปี 49 ขับไปที่ 13,000 แต่ไม่ได้รับประกันนะครับ รถประมาณ 20 ปี มันไม่น่า 13,000 อะ เอาพูดตรงๆ มีถังแถมให้ใบหนึ่ง คันนี้เป็นคราบติ๊กเกอร์กาวนะครับ เพราะว่าคันเดิมเขาติดครอบถังมาเขาเลย ลูดกาวมาเพื่อแปะครอบถังนะครับ ก็ ดูกันอีกทีนะจ๊ะ เครื่องนิ่มอยู่ มีดังโซ่ราวลิ้นบางจังหวะนะครับ ต้องแจ้งอย่างนี้ ขี่ได้ปกติเลยโซ่ราวลิ้นมันดังในโดยอายุการใช้งานอยู่แล้ว ถ้าไปขี่ใช้งานก็ ควรจะเปลี่ยนโซ่นะครับ โซ่ราวลิ้น ประมาณรวมค่าช่างก็ประมาณ 1,500 นะครับ ไฟเลี้ยวหลังติดนะครับ ไฟเลี้ยวต้องเก็บนิดหน่อยนะครับ ก็ไปดูอีกที คันนี้ขายไม่แพง นะครับ รอบเดินเบานิ่งๆนะ ราคานี้ไม่แพงสมราคา ดูรถได้ที่บางบัวทองนนทบุรีนะครับ ติดต่อ 0851094650 ขอบคุณครับ